อาจารย์มาแล้ว
โอ้ยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ก่อนนะ อาจารย์เป่า พวกเรามาทำธุรกิจกันด้วยนะฮะ เหมือนเดิมครับ แล้วนี่น้องเปามาเปิดร้านใหม่ฮะอาจารย์ ครับเปา
เสียดายมีผัวแล้วเนาะ
น้องกัดฮะน้องกัด
ครับอาจารย์จ้า
โอ้ย ขอให้พรอาจารย์ให้พร
เชิญเลยครับ
ไปเลยเหรอ
พูดเหี้ยอะไรมึง
อาจารย์เขาฟังจีนไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่นั่งเหลี่ยมด้วย
ใจหายแวบเลยเนี่ย
เส้น
จีนหน้าเหลือ
จีนหน้าเหลือ
จีนใจหาย
ก็อยู่หลัง
จีนตกใจเขาต้องการของดีใช่ไหม ก็เจ๋เก๋จะต้าก็จะป้าจากกระปูที่จูปากกะตี้ปากกะตี้ที่ปากกะทาที่จูที่ขาปาปาตีโกที่จูปาที่ทา
ไม่ขอหา
ฮะ
ว่าไม่ขอหา
อะไร
ว่าไม่คุ้มหาหรอก
อ่ะคนต่อไปเร็วมา
มา
เอาหนูเหรอ โอเคเชิญเชิญเชิญ
เขาต้องการทำอะไร
คนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเจิมกระเป๋าขายกระเป๋าตังค์มงคล
อ๋อ
ที่จีน
กะจี้จีกะตาปากกาตากับปากกาจี้จีจ้าปากกาปูจากะตุกะตุกะตาจีเกจีตาจีปาจีปาจีตา
เจอ
ต่อไป
อาจารย์
ไหลมาเทมา
แกดัง
เอามามีอีกใบ
มีใบ
เป่าเยอะๆเลย
โอเค
ของดีเลยอ่ะ
รวยแน่
ๆยังไม่หมดจาน ใบที่สามใบที่สาม แสดงว่าเพื่อนฝากมา
ใช่พี่มาทีเดียวให้ผม
ขอบคุณมากครับ